อืม
แม่
ฮะ
กินแซนด์วิชไหมเพราะหนูจะทำแซนด์วิช เอาซอสไหม
อ่ะ ซอสไม่เอาได้ไหม
โอเค
เออเออเออ เห็นเฟรินบอกว่าวันนี้ทำแซนด์วิชให้คุณยายกินไปแล้วค่ะ ยายบอก
แล้วก็หนู
อร่อยอ่ะจะทำให้แม่บ้างอ่ะ แม่ทำให้หนูกินแล้วหนูทำให้คุณแม่บ้าง น่ารักจริงๆอ่า อร่อยไหมนะ
หนูชอบทำคลิปอันนี้เลย
ผักเผือกไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี เด็กกินได้
<laughs> เด็กกินได้
ฮะ
เด็กแม่หรือเปล่า
โอเคแล้วก็อ่าใส่ชีส
อืมชีส
เย็นมาก มาจากขั้วโลก
โอ้ <laughs> ก็เล่นเอาชีสไปแช่ช่องฟรีซ อืม
เอาซอสไหม
เอา ไม่เอาค่ะ หนูมีซอสอะไรอ่ะ
พริกกับซอสมะเขือเทศ
พริกกับซอสมะเขือเทศอ่ะไม่เอาอ่ะแม่กินกับชีสเนี่ยแหละ
โอเค
อืม เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบี้พี่เดี๋ยวนะ
หนูล้างแล้วหนูล้างมือแล้ว
อ๋อล้างมือแล้วนะ
แต่เด็ก
โอเคขอบคุณค่ะต้องต้องหั่นอะไรไหม
ไม่
ไม่นะโอ้ดูหน้าหน้า <laughs> โอเคขอบคุณค่ะลูก เดี๋ยวแม่เอาไว้กินนะคะตอนเช้า
อ่ะ
อ่ะไหนดูไหนดูวัตถุดิบอือหือ นี่คือชีส ชีสอะไรกันเนี่ย
เอาไม่นะจะหมดแล้ว
อุยตาย
อะไร